เจ้า EdtheZebra หรือเจ้าม้าลายชื่อเอ็ดตัวนี้หมุนติ้วๆอยู่กลางอากาศ หลังเจ้าหน้าที่ขนมันผูกกับเฮลิคอปเตอร์เพื่อนำส่งคืนเจ้าของ เจ้าของม้าลายได้แจ้งว่าม้าลายหายไปเมื่อวันที่ 30 พฤษภาคม หลังจากนั้นคนในพื้นที่ได้ลงคลิปพบเห็นเจ้าม้าลายตัวนี้ในรัฐเทนเนสซี วิ่งอยู่บนทางหลวงเชื่อมรัฐหมายเลข 24 ซึ่งวิดีโอได้ถูกแชร์จนกลายเป็นไวรัล และมีชาวเน็ตนำภาพม้าลายไปทำเป็นมีมมากมาย เจ้าหน้าที่ได้ปิดถนนหวังจะรวบตัวม้าลายเอ็ด แต่มันวิ่งหนีเข้าป่าไปซะก่อน แต่สุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็สามารถจับตัวม้าลาย และนำมันขึ้นเฮลิคอปเตอร์ส่งกลับคืนเจ้าของได้สำเร็จ